ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ เย็นย่ำเราก็ทำเพลงเนาะวันนี้จอมพาเที่ยวดูที่พาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินหลังตลาดนัดคลองแปดอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงนี้ถือว่าอากาศดีมากช่วงเย็นชิลๆมากค่ะที่ดินหลังตลาดนัดคลองแปดนี้จอมเคยพาทุกท่านเข้ามาดูก็หลายครั้งแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้อยากจะพาเข้ามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งพามามาให้ดูเห็นความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ว่าตอนนี้ถือว่าที่ดินพัฒนาเจริญมากขึ้นเยอะมากค่ะไฟฟ้าประปาค่ะทุกท่านค่ะนะคะไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วเนี่ยค่ะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงและที่ดินหลังตลาดนัดคลองแปดของเราเนาะมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีสองผังสองโซนก็คือว่ามีผังสีม่วงและสีชมพูอยู่ในพื้นที่เดียวกันแอเรียเดียวกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ สำหรับท่านไหนที่มองหาที่ดิน เอาไว้ทำโกดังทำโรงงานก็ต้องเป็นผังสีม่วงผังสีม่วงของเรามีสอง สองแปลงคือสองไร่เนี่ยค่ะแปลงสี่กับแปลงห้า สองไร่ค่ะผังสีม่วงตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตารางวาเนาะส่วนท่านไหนที่มองหาที่ดินเอาไว้ทำบ้านสวนบ้านพักยามเกษียณหรือบ้านที่อยู่อาศัย นะคะก็คือถัดเข้าไปค่ะก็เป็นที่ดินผังสีชมพูนะคะทุกท่านค่ะผังสีชมพูเราเสนอขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตารางวากระทั่งถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตารางวาค่ะทุกท่านค่ะมีสองร้อยตารางวาแล้วก็มี ขนาดหนึ่งไร่นะคะพิกัดหลังตลาดนัดคลองแปดธัญบุรีเข้ามาสะดวกค่ะทุกท่านค่ะเข้ามาจากทางด้านหน้าหลังตลาดนัดคลองแปดหนึ่งเส้นทางเนาะ แล้วถัดเข้ามาอีกจุดหนึ่งก็คือเข้าตรง รังสิตการ์เด้นซอยสามค่ะทุกท่านค่ะเข้าตรงร้านที่ขาย รถยนต์มือสองเนาะคือเข้าได้สองเส้นทางสะดวกสะดวกแบบนี้ค่ะตอนนี้ดีงามค่ะทุกท่านค่ะนะคะไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงแล้วก็เข้าสะดวกได้ทั้งสองทางนะคะ ด้านในค่ะทุกท่านค่ะด้านในนะตอนนี้เรามีเพื่อนบ้านแล้วค่ะแปลงด้านในก็มีคุณลูกค้าเข้ามาทำบ้านสวนแล้วก็คือทำบ้านสวนน่ารักน่ารักนะคะ ตรงนี้ยังมองเห็นแบบว่า ถนนคลองแปดค่ะรถวิ่งไปวิ่งมา โล่งโปร่งสบายอากาศดีมากค่ะท่านค่ะ พิกัดที่ดินหลังตลาดนัดคลองแปดผังสีม่วงและสีชมพูนะคะสดได้ผ่อนได้เนาะสดได้ผ่อนได้เหมือนเดิมกรณีสดก็คือเหมือนที่จอมย้ำทุกครั้งอะเนาะสดของเราโฉนดพร้อมโอนเลยค่ะท่านขานะคะกรณีผ่อนคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้นานถึงห้าปีเนาะกรณีผ่อนวางดาวที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาแปลงช่วงระหว่างที่ผ่อนก็คือเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้ค่ะ อากาศดีงามมากค่ะท่านค่ะ ที่ดินหลังตลาดนัดคลองแปดนะคะ ด้านใหม่เข้าดูแปลงหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า